สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว Honda City สองพันยี่สิบ นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ลูกค้า City สองพันยี่สิบ นะครับผมให้เกียรติร้านผมร้าน Success Racing Shop นะครับ เข้ามาติดตั้งจอ Lufi XF นะครับ จอสีแบบเสียบปลั๊ก โอ บี ดี สวยงามนะครับ ติดตั้งอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เราลองสตาร์ทดู เกจสตาร์ทรถนะครับ เกจก็จะติดขึ้นมา นี่ครับ ใช้งานได้ดีสวยงามนะครับ หน้าจอคมชัดมากนะครับ มีฟังก์ชันพิเศษของ Honda นะครับ เตือนเปิดประตูนี่นะครับ เพราะว่าเราเปิดประตูฝั่งขวาอยู่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีไฟพามากระพริบ เตือนว่าเราเปิดประตูอยู่นะครับ โอเค Lufi XF นะครับ เดี๋ยวผมก้มให้ดูก่อนนะครับว่า การติดตั้งเสียบปลั๊กตรงไหนนะครับ ของ Honda City สองพันยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ Honda City สองพันยี่สิบ เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ จบเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลอกสายมานิดนะครับ ติดตั้งอยู่สองนาทีเสร็จนะครับผม ตอนนี้มีเตือนเปิดประตูอยู่นะครับ ผมจะลองปิดประตูนะครับผม อืม ปิดไม่แน่นนะครับ อีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ พอเราปิดประตูเสร็จ เตือนเปิดประตูมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็พามาที่เคยกระพริบ เตือนเปิดประตูไว้ก็จะดับลงนะครับ มันเป็นฟังก์ชันพิเศษของ Honda นะครับผม นี่นะครับ สวยงาม smooth นะครับ เกจมีความ smooth ไวนะครับ ไม่ช้าไม่หน่วงนะครับ คันนี้ใส่คู่กับไฟ shift light นะครับผม ไฟ shift light อันนี้นะครับผม พอถึงค่าที่เราตั้งก็จะมีไฟ shift light เตือนนะครับ คันนี้ตั้งรอบไว้ สามพัน รอบนะครับ พอถึง สามพัน รอบก็จะมีไฟ shift light ติดนะครับผม นี่นะครับ โอเค นี่นะจอสีสันสวยงาม เปลี่ยนสีตัวเลขตัวหนังสือได้หมดนะครับ วัดได้ครบๆนะครับ ดูความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ ความร้อนหม้อน้ำนะครับ วัด boost เทอร์โบ ความเร็วนะครับ อันนี้วัดรอบนะครับ แล้วก็วัด boost อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ วัดได้ครบๆในจอเดียวนะครับ ไม่ต้องมีเกจหลายๆตัวนะครับผม สามารถเปลี่ยนหน้าได้นะข้างหลังนี้มีสามปุ่มนะครับ อันนี้หน้าที่หนึ่งนะครับ หน้าที่สอง หน้าที่สามนะครับ เป็นหน้าแบบรวมค่านะครับ เก้าค่า หน้าที่สี่นะครับผม และหน้าที่ห้านะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับ สามารถตั้งเตือนค่าต่างๆได้นะครับ ครับ เตือนรอบเตือนหม้อน้ำได้หมดนะครับครับ เตือนรอบเตือน shift light ได้เตือนรอบได้นะครับเตือนความเร็วได้นะครับ เตือนโวลต์เตือนความร้อนหม้อน้ำนะครับ เตือนได้หมด นี่นะครับเตือน boost เทอร์โบได้นะครับ โอเคสวยงามนะครับ Lufi XF นะครับ ใส่ได้กับรถยนต์ทุกรุ่นนะครับแค่เสียบปลั๊กนะครับผม ชอบหน้าไหนเราก็เลือกเอาได้ตามใจชอบนะครับ วัดครบๆทุกค่านะครับผม สวยงาม ติดตั้งง่ายนะครับ ก็ ขอขอบคุณลูกค้า Honda City สองพันยี่สิบ คันนี้มากนะครับที่ให้เกียรติร้านผม เข้ามาติดตั้งจอ Lufi XF นะครับผม ก็ ใครสนใจเกจสวยงามแบบนี้ติดต่อได้ที่ร้านของผมเลยนะครับผมร้าน Success Racing Shop นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้ดูนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมมาลองดับเครื่องดูนะครับ ดับเครื่องนะครับผม นี่นะครับ ดับเครื่องเกจก็จะดับไปนะครับใช้งานได้ดีสวยงามนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับที่มาอุดหนุนนะครับ